เพชรจุดนะคะ สาธุพระพุทธังจงมาประสิทธิพระธรรมังจงมาประสิทธิพระสังฆังจงมาประสิทธิสิทธิจักกังสิทธิการยังสถาคโตทิเดโชนิรันตลังสัพพโสถีพระวันตุเตพระวันตุเตพระวันตุเต แม่แม่จุดเลยแม่แม่ คุณอุบลจุดธูปให้แม่36 ดอก นะ นาเบิกโม่เบิกพูดเบิกท่าเบิกยะเบิกโอมเบิกเบิกทวาร่าง เบิกทีเบิกทางขอเชิญภูมิเทวานางพระธรณีพี่นางดงป่าปึกกะเทวาลุกะเทวาสร้างมาขาไทยเจ้าที่เทพไทยเจ้าตุงเจ้าทาเจ้าป่าเจ้าเขา มารับดวงพี่บัดนี้ข้าพเจ้าจะทำการ ไหว้ครูบูชาเทพเปิดสารเพียงเนตรเพียงตาขอเชิญท่านจงมาเป็นสิริมงคลต่อจากนี้ไป สิ่งบดีจงดับไปขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ขอเชิญเทพไทยเทวานางพระธรณีโปรดเปิดทางแก่ข้าพเจ้าในการทำการด้วยทานศีลภาวนาเทวตาพี่ ขอท่านทั้งปวงจงมารับและอนุโมทนาบุญเถิดโอมปิยไมตรีธรณีคงคาภูมิเทวาเมตตาจิตพุทธังเบิกธรรมังเบิกสังฆังเบิกสารพัดเบิกเบิกเบิกสวา สา ธุ นั่งลงซะก่อนเด้อบาดนี้ไหว้พระรัตนตรัย นั่งกันพร้อมกัน อิมินา สักกะเลนะพุทธังอธิปุจยามะ อิมินาสักกะเลนะธัมมังอธิปุจยามะอิมินาสักกะเลนะสังฆังอธิปุจยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสัง ธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนานิโกปัจจตังเวทิปโพวิโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สมันตา จักวาเลสุ อัจระคันจันตุเทวตา สัทธมังมุนิวรัญชกโมกทัง ชาลจังสเสนังสพันตุงนรินทังปริตานุภาโวสทาราคันตุติ ปริตวานเมตังกเมตตาปนันตาวิจิตจิตตาปริตังภานัน ตุ สักเค กาเมจารุเปสลิกิกรตเตจันตวิเค วิมาเน ทิเประเตจักขาเมจารุวนาคาเนเกหวตุมหิเกเต อุมาจายันตุเทวาจารัตระวิสเม ยักขคันธพนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุเมสุนันตุ ธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมา สวนกาโล อายัมปทัน ตา ระฆังกับมีของกับมีเด้อตีของระฆังให้แน่เด้อขะหน่อย สาธุข้าแต่พุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญเทพเจ้า ได้โปรดเสด็จลงมา ประสิทธิประทานพระพรชัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดข้าพเจ้าทั้งหลายขอขมากรรมหากกรรมใดที่ได้กระทำไปแล้วผิดพลาดประการใดหลุดกายวาจาใจก็ดีแต่อยู่ชาติชนมาแต่ชนในวันนี้ ทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีทั้งที่ระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีขอ ทุกๆพระองค์ จงโปรดเมตตาโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายพระพรขอทุกๆพระองค์จงพระเกษมสำราญและจงพอยู่ยืนยันและจงพยานบารมี จงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดขอพระองค์ท่านทั้งหลาย จงประทานพรชัยแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายจงพ้นจาก สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สารพัดเสนียดจังไรจงพ้นจากตัวข้าพเจ้าทั้งหลายและขอให้ข้าพเจ้าได้ตาทิพย์หูทิพย์และเจโตปริยญาณพร้อมทั้งดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลปริพานด้วยเถิดสาธุ คุณนนท์จุดเทียนน้ำมันต์ให้แน่นะ เสียงกับพ่อได้ดีปันใดเด้บาดลงคอ ขอโตไว้
เอากระเป๋าแว่นตามาให้นำได้แม่นั่น แม่เอากระเป๋าอยู่เทิงหันมาให้แว่นตาอยู่หัน
ไม่แน่ เห็นเด้ อิติปิโสภความือข้าพเจ้าทั้ง10 นิ้วขอยกขึ้น บังคมบังคมนมัสการข้าพเจ้าจะระลึกสรรเสริญเจริญพระคุณ คุณพระบิดร21คุณพระมารดา12คุณพระแม่โพสพ39พุทธเจ้า56พระธรรมเจ้า38พระสงฆ์14แม่ธรณี21คุณไฟ6คุณลม7ไม่ต้องยาย คุณอากาศ10คุณอัครา44คุณอักษรคุณอักษร44คุณอัครา33คุณนิสวัสดิ์คุณอัศวัสดิ์คุณปัสสวัสดิ์คุณนาดวงแก้ว3ประการคุณสิน5คุณสิน8คุณสิน10คุณสิน227คุณพระปัญญาญาณคุณพระโสดาคุณพระสิทธาคาคุณพระนาคาคุณพระอรหันตาคุณมรรคสีคุณผลสีคุณนิพพานหนึ่งจึงเป็นเก้าคุณอระโรกุจลธรรมเดชะข้าพเจ้าได้เล่าเรียนศึกษาวิชาอันใดๆขอให้จงมาประสิทธิ คุณพระอาทิตย์6คุณพระจันทร์15คุณพระอังคาร8คุณพระพุธ11คุณพระเสาร์10คุณพระพฤหัสบดี19คุณพระราหู12คุณพระศุกร์21คุณพระเกศ9คุณท้าวเวสสุวรรณอันเรืองเดชคุณพระนาเรศคุณพระนารายณ์คุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระกาฬคุณพระท้าวโลก จตุโลกโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุลีคุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงปาลีอันเป็นที่เคารพนับถือแห่งปวงชนที่ได้สร้างบุญกุศลบุญบารมี ขอให้จำเริญสวัสดีคุณพระ คุณศีลบารมีคุณทานบารมีคุณสัจจะบารมีคุณวิริยะบารมีคุณอธิฐานบารมีคุณพระพรหมวิหารที่เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา คุณคาถาคุณวานและคุณยาคุณเลขและคุณยันคุณจตุพิสมรและมงคล คุณทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์จบพระปิฎกกันใจทั้งสามประการคุณครูภายนอกคุณครูภายในคุณพระฤาษีตาบัว คุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีอีสวนคุณพระศรีกัสสปะสีคุณพระศรีนาลอดคุณพระศรีนาลัยคุณพระฤาษีปรายโกฏคุณพระฤาษีพุทธมงคลคุณพระฤาษี สิงหาดาบทคุณพระฤาษีสัจจปันตทินีคุณพระฤาษีมุนีนาดาบทขอจงมาเป็นประธานข้าพเจ้าจะทำการขอให้ประสิทธิขอคุณพระธรรมคุณนางคุณพระธรรมคุณนางคุณพระสังฆคุณนางพระคุณทั้งปวงจงมาประสิทธิแก่ข้าพเจ้าเจติจักกังเจติกัมมังเจติกาลยังเจติคาถากโตเจติราโภเจติเตโชเจติวายโยเจติอาโภเจติปัทวีเจติบิดาเจติมารดาเจติครูอาจารย์เจติอิศวรเจติอินทราเจติพรหมาเจตินาราเจติเทวาเจติราชาเจติพุทธาเจติธรรมาเจติสังฆาจิติอัฏฐารันตานังมโมพุทธายามาอุสวาสุปัญจพุทธานามามิหังสา ธุ สาธุพุทธังวัติตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระพุทธคุณังธัมมังวัติตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระธรรมคุณังสังฆังวัติตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระสังฆคุณังหนึ่งข้าพเจ้าขอราธนาถึงคุณพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์พระเจ้าทั้งคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์พระฤาษีตาไฟพระฤาษีปรายโกฏพระฤาษีกัสสปะพระฤาษีไตรภพพระฤาษีธนมงคลพระฤาษีเพชรสลูกันอีกถึงพวกนักจิตวิทยาธรแม่พระธรณีแม่พระคงคาพระเพิงพระพายพระอิศวรผู้ที่เป็นเจ้าฟ้าเมืองสวรรค์เธอจึงได้ประสิทธิพระพรชัยแก่ข้าพเจ้าพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาทั้งหลายทั่วทั้งพื้นปฐพีดลพระฤาษีทั้ง108ตนโดยบดลบันดาลด้วยสัพพิเทพวิทยาคุณพุทธเฒ่าคุณรักอย่างโยสอนจงสถาพรกรรมสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าในการนบัดนี้เถิดที่พระโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขอเชิญพระพรหมยบาเบื้องซ้ายขอเชิญพระนารายณ์มยบาเบื้องขวาขอเชิญพระคงคามาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพายมาเป็นลมปากขอเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาลขอเชิญพระการมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการใดพูดใดภายใดอย่าได้มาเบียดเบียนนินทาอย่าได้มาป มาทพลาดพลั้งขอเชิญคุณครูทั้งหลังพระฤาษีทั้ง108 องค์ ขอเดชะครูบาพิบาลอันล้ำเลิศทั้งคุณครูที่อยู่ในถ้ำจงมาหน่อยพระพรชัยแก่ข้าพเจ้าพุทธังปสิทธิมหาปสิทธิธรรมังปสิทธิมหาปสิทธิสังฆังปสิทธิ มหาปสิทธิเอหิคาทังวิยังกาโกทิสาภาโภคังโกจากิริยะเอหิพุทธานุภาเวนะหิธรรมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะกูจะขอสู่พระคาถาขึ้นมาไว้เหนือลำคอกูจะพระคาถาทั้งปวงขึ้นไว้เหนือกูจะพระคาถาทั้งหลาย ขึ้นมาไว้เหนือเกศพระครูกูเป็นผู้วิเศษจะให้กูเป็นเอกของคนทั้งหลายเอหิคลายคลายปิยังมะมะพุทธังสริหิโสมาเลมาละเอหิมาเลมาละอาคันเชยะอาคันเชหิธัมมังสริหิโสมาเลมาละเอหิมาเลมาละอาคันเชยะอาคันเชหิสังฆังสริหิโสมาเลมาละเอหิมาเลมาละอาคันเชยะอาคันเชหิกะขะคะคะงะจะทะทะชยะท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 ะนะตะทะทะทะนะปะภะภะปะมะระยะระวะ สาละอังทรงอะทรงอาทรงอีทรงอีทรงอูทรงอูทรงเอทรงโอทรงอาทรงอิน ทรงอะทรงนะโมพุทธายะโอกาเสติทาหิติทาติ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมนะมัสสเมแห่งข้าพเจ้า จะขอไหว้พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าเสด็จลงมาตั้งฟ้าและตั้งดินตั้งสมุทรสุสายสินอันอุดมข้าพเจ้าไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลพระตตุโลกโลกบาลทั้งสี่พระฤาษีนารอดเจ้าเป็นตัวกันใจพระพิสุทธิ์พระวินัยพระปรมัตถ์พระนารายณ์พระสังกัจจายธรรมโมคคราพระสารีบุตรพระพุทธพระธรรมพระโคดีพระมหาโพธิกชาติเจนจันทร์พระศรีรัตนายใจเจ้านั้นท่านจึงให้กูมาตั้งองค์การเบิกบ้านเบิกป่าเบิกป่ายพระบาลเบิกพระพุทธเบิกพระพายเบิกพระพิรุณเบิกพระเพิงเบิกพระการท่านจึงให้กูมาตั้งพิธีสารพัด โอมเลิกมหาเลิกโอมเบิกมหาเบิกกูจะขอเบิกพระพุทธพระธรรมพระบิดามหาอุปจะขอเบิกทางให้สุดพระธรณีกูจะขอเบิกทางและพระภูมิเจ้าที่ธรณีและล่ากูจะเบิกองค์การสามนตรา กูจะเบิกสะพานที่ขวางหน้ากูจะเบิกคาถามหาบางนิทาธาตุสีย้อมพูดผีปีศาจที่มีอำนาจทั้งหลายกูจะเบิกสัพพะเทวดาที่มีฤทธิ์กูจะเบิกทั้งพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระฤหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระเกศดาวเพศทั้งหลายกูจะเบิกเสาเพชรเจ็ดชั้นแหวนลูกขัดขัดหัวพิรอดหางช้างลางบางทำลูกประจุม เสกด้วยปรมัง ยอมยายำและประจุปเจียดตอกจากกุฏพุทธจักรเลขยันเป็นตากระแพงเป็นกำแพงเกตชั้นที่ขวางทางบนกู โอมเลิกมหาเลิกโอมเบิกมหาเบิกกูจะขอเลิกฟ้าและเลิกดินทั้งสมุทรสุดสายสินอันอุดมห้วยหนองคลองน้ำไหลเลิกไม้เลิกป่าเลิกไผ่พฤกษาเลิกอาถรรพ์นานาที่กระทำโทษทันเลิกเบิกได้ล้วนสารพันโอมสวระมหาสวรังพุทธังกระจายธรรมังกระจายสังฆังกระจายกระจายด้วยสัพพะพุทโธระเบิดเปิดโล สวาหะสวาโหมสาธุณ บัดนี้ข้าพเจ้าจะขออ่านองค์การต่อเทพเจ้าเบื้องบนขอให้ท่านเสด็จลงมาขอให้ท่านทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้จงตั้งจิตตั้งใจ ในพิธีสิริมงคลไหว้ครูบูชาเทพตำหนักพระแม่ลักษมีปูงอาจแม่หมอไทยไพยิบซี แม่หมอไทยไพยิบซี แม่คู่ฤาษีนียิบสีบงกฎพร้อมเพียงกันโอมนมัสเมติปตังข้าแต่พระจีที่เพชรพิพิสุตนาเทรังคุณอดุลเทพมหินทิมเหสวนบรทิบดีบรมปรเมศวรสุรศัพท์บรฤทธิ์ดำรงศักดิ์และอัคราปินหัตวัชรินปินสุธาทิพย์เทวสำนักและอมรนิเวศรักสัพพดา พิธีในพรหมโลกนี้ในการระบาดนี้ ข้าพเจ้าจะทำการสิริมงคลไหว้คู่บูชาเทพเดชะขอเดชะพินิหารสภาอำนาจสัจธรรมสุจริตมหินติเทพทุกพระองค์จะประสาทประสิทธิ์ในกิจพิธีนี้ชัยยะชัยยะขอพรบรมมเหศวรมเหศวรสุริยศรีบรมมเหศวร ทิปไตยไกรราชยะชัยยะขอพรเทพสุรลักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทพกรุณา ตัวสัพพมงคลอนันตจักรวาลไตรภพสุรดาวารีสังกุลิจรากาศ ดำรงเหนียวสถานเทวสำนักวิมานมาศอมรทิพย์เทวสำนักขอพรเทพสุรดักอันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทวกรุณาช่วยอภิบาลรักษาตำหนักพระแม่ลักษมีปูงานแม่หมอไทยไพจิตศรีพร้อมคณะพร้อมบริวาร ทุกคนให้สุขเกษมสารสำราญหฤทัย ทุกอริยบททุกเมื่อเทินสา ธุ อุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขอป่าประกาศอัญเชิญเทพไทยเทวราชจุลฤทธิ์อันสิงสถิต ในอมรแมนแดนสวรรค์ทั่วท้องแห่งละนาสักดาไว้เทพเจ้าเราใดทรงศักดาเดชปันเจนทองเทวันสันติเวเวทานเรืองฤทธิ์ มีกมลสมาธิจิตสงบสงัดตั้งอยู่ในเป็นจวิรัตมีสัตบุรุษพระรัตนตรัยอัน ประเสริฐสุดเป็นสรณะกำจัดไตอุปัทวะอุปัทเนสิงสถิตในทิพย์พิมานเมฆโมเทียนเบื้องบน เหวผานภากาทั่วทุกแหล่งโลกธาตุจักรวาลนี้และจักรวาลอื่นผู้มีหทัยชุ่มชื่นคิดค้นคว้าคุณธรรมทั้งหลายตลอดกาลขออัญเชิญเทพยาเจ้าทั่วทุก ทิพยสถานดังกล่าวนั้นจงพร้อมกันเสด็จลีลามาสโมสรสันติบาตในพิธีนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความยินดีขอเชิญชวนเทพผู้ที่ทรงฤทธิ์มหินทิพย์มหินศักดิ์ อันสถิตณทิพยสำนักกมลรัตน์วิมานแม่เหนือยอดภูเขาสุเมรุราชบรมพระวิมานผู้มีบวรสันดานอันสงบสงับ ตั้งอยู่ในเป็นเจ้าวิรัต ด้วยพุทธานุภาพขออัญเชิญให้มาสู่มงคลสถาน มหาสมาคมเพื่อรับเครื่องสังเวยของ ไทยเทเวศทั่วเขตขันมวลจักรวาลพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการจงมาร่วมกันสันติบาตรับเครื่องสังเวยเพื่อส่วนบุญส่วนกุศลผลบุญชำระจิตให้สำเร็จแต่พิพัฒนมงคลเป็นที่พึ่งพ้นชนแต่โลกนี้และโลกหน้าข้าพเจ้า แม่หมอไทยพระยิปซีพร้อมคณะบริวารศิษยานุศิษย์คณะญาติธรรมทั้งหลาย ต่างร่วมใจกันจัดเครื่องสังเวยบำเพ็ญเป็นเอกสันขอความสุขความเจริญเพื่อประโยชน์สุขแต่เทพเจ้าจงปราโมทช่วยอนุโมทนาด้วยความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาโดยพร้อมเพรียงกันขอจงดำรงมั่นให้ความ ไม่ประมาท อันที่จะรักษาพุทธศาสนาโดยวิเศษอันหนึ่งขอ อัญเชิญผู้มีอำนาจไทยเทเวจงช่วยประดลบันดาลให้เกิดประโยชน์โชติผิดความพัฒนามงคลแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและพุทธศาสนาในประเทศชาตินี้ทุกยุคทุกสมัยตลอดกาลขอ จงช่วยอภิบาลให้พุทธศาสนา กับชาวโลกให้สุขสบายกายโศกันเกษมสารด้วยอนุภาพเทวันอาราคาขอสรรพสัตว์ในโลกาทั้งน้อยใหญ่ จงสุขกายสบายใจอยู่กันสำราญพร้อมญาติมิตรบริวารและครอบครัวผู้มาร่วมงานทุกๆคนในวันนี้ขอให้มีความสุขทุกตัวคนอันหนึ่งขออัญเชิญเทวันผู้รักษาโลกธาตุคือท้าวโลกบาลมหาราชทั้งสี่พระองค์มาอำนวยช่วยดำรงในกิจพิธีนี้ ให้สำเร็จกุศลตามความมุ่งมา่ปรารถนาหนึ่งเท้าตลาดมหาเรื่องเดชาประจำทิศบูรพาพร้อมบริวารเราคนทานอันกาหารบรรลือฤทธิ์ ท้าววิรุณหก อันสิงสถิตด้านทักษิณมีหมู่เทพยดาวทั้งสิ้นเป็นยศบริวารเดชากาหารบรรลือฤทธิ์ท้าววิรุณปักอันสิงสถิต ในด้านปฏิมทิสภามีหมู่พญานาคอันเรื่องฤทธิ์เป็นบริวารอีกเท่าโลกบาลกุเวรุราชผู้มีมหิทธิอำนาจอยู่ในด้านทิศอุดรมีหมู่อสุรกรเหล่ายักษาอันมีมหิทธิศักดาเป็นบริวารขอ อัญเชิญ สี่ท้าวโลกบาลมหาราชผู้มียศและอำนาจมารับเครื่องสังเวยในพิธีนี้ สี่ วันนี้เป็นวันดีข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตกแต่ง บายสีพร้อมทางผลไม้รากไม้ขนมถั่วงาพร้อมทั้งมะพร้าวอ่อนน้ำหวานรสโอชาผลไม้อิโสรสโอชาทั้งธูปเทียนทวรา ถวายแด่ ทพยดาทั้งหมื่นจักรวาล องค์บรมครูปู่ฤาษีทั้ง108ท่านเจ้าวัดทั้งหลายบรมกษัตริย์ราชาทั้งหลายทุกสมัยทุกราชวงศ์และแม่ทัพนายกองทุกสมัยอิทังพนาคราชผู้เป็นใหญ่และบริวารในบาดาลพิภพ ขอ อัญเชิญมารับเครื่องสังเวยในสักการะจิตทวนอุทิศผิวส่งไปส่งได้ขาดเกินไปบางก็อย่าสลางซึ่งเมตตากรุณาภัยโปรดรับเครื่องสังเวยในสิ่งสรรพสิทธิ์เหล่านี้ด้วยเถิน สิทธิจกังสิทธิกัมมังสิทธิกรยังจทากโชสิทธิเตโชสิทธิ ชโยนิจังสิทธิราโภนิรันตลังสัพพะกัมมังปสิทธิเต อาคีปฐมบุพสักการวันทานังโคเมโคบังนิยังเทวนังโคจาริยังอาจารย์สิริยา ธรณีโคคานังสัพเทวนังเทวตากตุกาสาตุกังมุนิวรวัจนังนมัสการยังเทวโสทิภวันตุเมข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายดอกไม้ธูปเทียนเครื่องต่างๆที่มีเพื่อเป็นการสักการะวันทาพระพรหมพระอินทร์เทพเทวดาทั้งหลายทั้งเทวดาที่ล่องหนสัญจรไปมาลูกาเทวาพุทธเทวาพระฤาษีทั้ง108ที่อยู่ทั่วไปข้าพเจ้าขอนมัสการ มอบถวายสิ่งของที่ได้ตัดเตรียมเอาไว้นี้พร้อมทั้งพระป่าที่ประทับของเทพเทวาจงรับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าตลอดกาลละนานเทินอิติสุขโทนะพุทโธนะโมพุทธายะ ปัตวีคงคาพระพรหมเทวาพระอินเทวังเทพเทวตาธรณีคงคาพุทธเทวาลุกเทวากันทุกเทวตาธรณีคงคาอาโคจาริเทวามุนิวรวัจนัง ภาริชยมังคลังขมามิหังสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมพระภูมิปฏิภาณยะโอมนะโมสิลเมสวะเทวจัพวันตุเมโอมนะโมนารายะนะมะภวันตุเมโอมพระสุรสวัติเมตจักเทวะคนเทเลพงสเมพันสเมอิทิเทวะเมตจักมหาราโภโอมตัสสะปรมติกาลีทุรคาปิยังมะมะโอมพระพิฆเนศวรสิทธิปสิทธิเมมหาลาโภอิมัสมิงพระปโกทัพพมุนีเทวาตุมิสันติกุสันตุ โอมอัคคีโคคานังวายโยอาโปธรณีนะมะมะพันโอมนะโมโอนาสวาหยะสาธุสาธุสาธุ เป็นอันว่า เสร็จสิ้นในการประกอบพิธีเปิดศาลแป้ตานะคะก็จากนี้ไปก็มอบหน้าที่มอบให้แม่ โหราค่ะผู้สิทำหน้าที่ต่อไปค่ะในการไหว้ครูบูชาเทพมื้อนี้เป็นสิริมงคลเจ้าค่ะ
ว่าง
แต่หมอกลัวโดนเลยเมื่อกี้
แม่สวัสดีค่ะ นั่งร้านมาก่อนเด้อ
คุณลูกข้าวเตรียมนี่เด้อแป๊บนะ
แล้ว